เดินทางมาเป็นวันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึก Kings Cup ครั้งที่ 43 ณ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งครั้งนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นกันมากขึ้น และก็มีข่าวสำคัญคือเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั้น จะกลับมาที่ประเทศไทยหลังจากยกเลิกสัญญากับทีมอัลเมเรียแล้วทางด้านโค้ชซิโก้เปิดเผยว่าอาจจะดึงกลับมาช่วย แต่ก็ไม่ทราบว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง ซึ่งจะมีโอกาสความคืบหน้าในโอกาสต่อไปด้วยครับ วันที่ 3 แล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดสู้ศึก Kings Cup กับการฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเล่สปอร์ตรีสอร์ทเขาใหญ่ โดยในครั้งนี้มีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าตัวเก่งดีกรีทีมชาติไทยที่ล่าสุดนั้นเพิ่งทำการยกเลิกสัญญากับอูเดอัลเมเรีย ต้นสังกัดในลาลิก้าลีกสเปน หลังจากยืมตัวมาจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดจึงทำให้มีโอกาสเช่นกันที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยพระราชทาน Kings Cup โดยทางด้านของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเปิดเผยว่าในส่วนของเจ้ามุ้ยนั้นยังไม่ทราบเรื่องมากมายนัก เนื่องจากไม่มีหนังสือใดๆมาจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่โอกาสที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมชาตินั้นถ้าเป็นไปได้ก็พร้อมจะต้อนรับเสมอ และรายการสำคัญอย่างฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็จะมีธีรศิลป์แดงดาเป็นตัวหลักอย่างแน่นอน
คือก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพียงแต่ว่าต้องดูว่ามาจริงหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นหนังสือยังไม่เห็นรายละเอียดว่ายกเลิกจริงหรือเปล่า นะตอนนี้ก็คือเราให้กำลังใจมุ้ยก่อนดีกว่านะครับนะส่วนจะมาไม่มาเดี๋ยวว่ากัน นะครับแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะทุกคนไม่ใช่เฉพาะพี่โก้ทุกคนคงอยากเห็นมุ้ยไปฝึกซ้อมที่ สเปนแล้วเป็นยังไงกลับมาสร้างความแข็งแกร่งให้ทีมชาติได้อยู่แล้ว
ขณะเดียวกันในส่วนของช่วงเย็นของการฝึกซ้อม ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของทีมชาติไทยในการฝึกซ้อมหลังจากที่วางแผนการฝึกซ้อมแบบ 5 พัก 2 ในครั้งนี้ได้มีนักเตะใหม่เข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมเพิ่มอีกหนึ่งราย นั่นก็คือเจ้าฟุกปฏิภาณปิ่นเสริมสุดศรีแนวรุกดาวรุ่งที่สร้างผลงานเด่นในการแข่งขันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ที่ประเทศเมียนมาโดยก่อนหน้านี้เพิ่งจะทำการถอนตัวจากทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีที่ทำการแข่งขันบังกลาเทศโกลคัพของโค้ชโชค โชติทวีพรหมรัตน์ทำให้ซิโก้นั้นเรียกมาฝึกซ้อมกับทีมด้วย ซึ่งทางด้านของกุนซือทีมชาติไทยเปิดเผยถึงการเรียกทั้งโจกสิเดชวิทยาวงศ์และก็ฟุกปฏิภาณปิ่นเสริมสุดศรีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการฝึกซ้อมนั้น เนื่องจากว่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์
ครับก็เน้นเกมรุกเกมรับนะครับแล้วก็เราได้ซ้อม5มื้อเต็มๆนะครับฉะนั้น น้องๆทุกคนก็มีความมุ่งมั่นดีนะครับแล้วก็วันนี้เรามีฟุกเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเขาต้องไปบังกลาเทศนะครับแต่พี่ขอมาร่วมซ้อมเพราะว่าตัวผู้เล่นเราน้อยด้วยแล้วอย่างพี่ต้องการเตรียมเอาไว้สำหรับโอลิมปิกแล้วก็ซีเกมด้วยนะตอนนี้กลางรุกเรามีทิติพันธ์ซึ่งกลับมานะแล้วก็ มีเจชนาธิปนะครับซึ่งต้องการตัวทดแทนฉะนั้นพี่ก็เห็นว่าน่าจะคือเป้าหมายของทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเราพยายามดันเด็กขึ้นมาแจม ให้เยอะๆเพราะว่าเวลา ผลัดเปลี่ยนรุ่นเขาจะได้มีตัวตายตัวแทนนะครับฉะนั้นในตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เจกับบอยเจนรบใช่ไหมกับบอยก็คือให้ไปบังคลาเทศเพราะว่าพรุ่งนี้เขารายงานตัวแล้ว นะครับก็คือ ชุดที่ไปบังคลาเทศก็ไปทดสอบร่วมกับพี่โชคนะครับว่าคนไหนที่สามารถผ่านเกณฑ์ก็คือเล่นนอกบ้านเนี่ยเป็นยังไง คือเราเก่งในบ้านอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาคือเวลาเราเล่นโอลิมปิกเนี่ยเราต้องเล่นเจอคู่ต่อสู้ที่แบบแข็งแกร่งแล้วเล่นนอกบ้านด้วย ฉะนั้นเนี่ยเราต้องการอยากให้เด็กหลายๆคนได้ประสบการณ์นะครับ
ส่วนปฏิภาณปิ่นเสริมสูตรศรีที่เพิ่งมารายงานตัวกับทีมก็เปิดเผยเช่นกันว่ารู้สึกประทับใจมากกับการซ้อมและก็ประสบการณ์ในครั้งนี้ยอมรับว่ามีความแตกต่างกับตอนที่ฝึกซ้อมและเล่นให้กับชุด 19 ปีอยู่มากพอสมควร แต่ก็พร้อมจะทำผลงานให้ดี
ก็รู้สึกภูมิใจครับดีใจมาก ก็คิดไว้ว่าคงสักวันได้คงมาทำความฝันของตัวเองก็วันนี้ก็ทำได้ครับ ก็จะไม่ดีที่สุดครับ แล้วก็จะทำให้พ่อแม่ครับ ก็แตกต่างกันเรื่องการซ้อมความขยันความทุ่มเทครับก็พวกพี่เขาโอเคครับนิสัยดีกันทุกคนครับ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยชุดสู้ศึก Kings Cup จะพัก 1 วันเพื่อให้นักเตะได้มีความพร้อมมากที่สุด ก่อนจะเดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่น ในวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนี้ในเวลา 9 นาฬิกาต่อไปครับ และนี่เป็นบรรยากาศในการฝึกซ้อมวันที่ 3 ของทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นมากขึ้น หลังจากนี้ก็จะเก็บตัวอีก1วันแล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัดขอนแก่นในวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนี้ติดตามว่าเกมอุ่นเครื่องเกมแรกกับทีมขอนแก่น FC จะเป็นอย่างไร ติดตามไปพร้อมกับเราครับ